สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้ชมนะครับ คันนี้ Triumph Bonneville T100 นะครับ รถจดทะเบียนปี 2018 ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 5,500 กิโลนะครับ คันนี้รถสวยสภาพดีนะครับ วิ่งน้อย รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ตัวรถสวยมาพร้อมของแต่งนะครับ ดูสภาพครับ รถสภาพใหม่มากนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์แต่งมาแล้วนะครับ มีแคชบาร์กันล้มนะครับ ชิ้นนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มีแหลกหลังนะครับ สวยๆเลยไว้ผูกของสัมภาระได้เลยนะครับ คันนี้ยางเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ดอกสวยๆนะครับ เข้ากับตัวรถเลย โซ่สเตอร์ใหม่ๆเลยนะครับ กระจกมองข้างแต่งนะครับ เป็นกระจกปลายแฮนด์ ยางหน้านะครับ ลายเดียวกันเลยนะครับ ทิมสัน รถสวยสภาพดีนะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะ พร้อมใช้งาน พร้อมออกทริปได้เลย ใครสนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้เลยนะครับ รถอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี 99 นะครับ ร้าน KP Pro Superbike นะครับ ที่ร้านเรามีรถให้เลือกชมมากมายเลยนะครับ ดูสภาพคันนี้ครับ เบาะเบอร์อะไรสภาพดีหมดนะครับคันนี้ คันนี้มีขาตั้งคู่มาแล้วนะครับ ลืมบอกเลย ตัวรถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ผมซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ลองฟังเสียงกันดูสักนิดนะครับเสียงแน่นๆเลยนะครับ ใครสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com หรือว่า Facebook IG Line ของทางร้านนะครับ KP Pro Superbike นะครับ ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ